โลกของเรานั้นยังคงเต็มไปด้วยประเทศที่มีเอกลักษณ์และความแปลกที่ไม่เหมือนใครซ่อนอยู่ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ 5 ประเทศที่แปลกที่สุดในโลก ซึ่งบางประเทศก็อาจจะไม่ค่อยมีใครรู้จัก หรือแม้แต่จะทำให้คุณต้องทึ่ง กับวัฒนธรรมและระบบชีวิตที่แตกต่างจากที่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน 1. บูตาน บูตานคือดินแดนแห่งความสุขจริงๆ เพราะที่นี่ไม่ได้วัดความเจริญด้วยตัวเลข GDP เหมือนที่อื่นๆ แต่กลับใช้ดัชนีความสุขแห่งชาติเป็นตัวชี้วัดหลัก ซึ่งเน้นเรื่องความสุขและความสมดุลของชีวิตผู้คน บูตานยังคงรักษาธรรมชาติอย่างเข้มงวด และมีวิวภูเขาหิมาลัยที่สวยงาม ที่นี่มีกฎคือห้ามสร้างตึกสูงเกิน 4 ชั้น เพราะตึกสูงนั้นทำลายวิวธรรมชาติที่สวยงาม เพื่อทำให้บรรยากาศยังคงสงบสุขและบริสุทธิ์ 2. นาอูรู นาอูรูคือประเทศเกาะเล็กๆ ที่มีประชากรเพียงไม่กี่พันคนเท่านั้น และพื้นที่เท่ากับสนามฟุตบอลประมาณ 500 สนาม เมืองนี้เคยเจริญรุ่งเรืองจากเหมืองฟอสเฟต แต่ตอนนี้ต้องเจอปัญหาทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมอย่างหนัก ที่นี่ยังไม่มีสนามบินใหญ่ ทำให้การเดินทางไปมายากลำบาก ถือเป็นประเทศที่พิเศษและน่าทึ่งสุดๆ 3. ตูวาลู นี่คือประเทศที่เล็กและต่ำที่สุดในโลก ตั้งอยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิก มีพื้นที่น้อยกว่าเมืองใหญ่ๆ ในโลกหลายเมือง และกำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเล โลกของเรานั้นเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ และตูวาลูก็กลายเป็นสัญลักษณ์เตือนใจว่าเราต้องรักษาธรรมชาติให้ดี 4. ซานมาริโน ซานมาริโนเป็นหนึ่งในรัฐที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่กลางอิตาลี มีประวัติยาวนานกว่า 1,700 ปี และยังคงรักษาระบบการปกครองแบบประชาธิปไตย และอิสระจากอิตาลีอย่างเข้มแข็ง ที่นี่เหมาะสำหรับคนที่รักประวัติศาสตร์และบรรยากาศ เพราะเมืองเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ 5. มาลาวี มาลาวีเป็นประเทศในแอฟริกาที่มีทะเลสาบใหญ่ ชื่อว่าทะเลสาบมาลาวี หรือทะเลสาบแห่งดาว เพราะน้ำใสจนเห็นดาวสะท้อน และมีสัตว์น้ำพันธุ์เฉพาะตัวเยอะมากๆ มาลาวียังเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและธรรมชาติ เป็นสถานที่ที่คุณจะได้สัมผัสกับความจริงของชีวิตและธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่ง และทั้งหมดเหล่านี้ล้วนแต่เป็นประเทศที่มีความพิเศษ ที่ทำให้โลกของเราน่าค้นหาและน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้น และถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้